สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน อากาศเย็นเย็นค่ะ มื้อนี้อยู่ข้างนอกสวน แต่ว่าเป็นอากาศอันแห้งๆ ฝนบ่ลง อันเป็นอากาศดีเด้อค่ะ อากาศติดลบ 4 องศาค่ะ ตอนนี้ หนาวเด้อค่ะ อันถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งท้องฟ้าก็เป็นสีอันทองเลยค่ะ เบิ่ง เอื้อยน่ะกดให้เบิ่ง ท้องฟ้าเป็นสีทองค่ะ อากาศดีดี อากาศดี ลบ 4 องศาค่ะ 4 องศา เมื่อคืนนี้ก็เป็นอากาศเย็นนะคะ หนาว 4-5 องศาติดลบเมื่อคืนนี้ ท้องฟ้าอันพระอาทิตย์กำลังนะขึ้นเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย อีกบรรยากาศหนึ่ง งามตาค่ะ ถ่ายฟ้างามมาเบิ่งเด้อ ฟ้างามหลังอันก้อนเมฆนี่ก็เป็นแสงอันพระอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังนะออก ก็เฮ้ย อีกบรรยากาศหนึ่งเด้อจ้า เอื้อยก็ไปส่งหลานน้อยไปโรงเรียนมาเมื่อกี้นี่ค่ะ เอื้อยตุ๊กตาก็ได้ ก็เลยเห็นท้องฟ้าเป็นสีงาม ก็เลยอันมาถ่ายให้กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อีกเสี้ยวหนึ่งของโลกของเฮาว่าหั่นเถอะปะ แต่เป็นอากาศเย็น แต่เป็นอากาศดีค่ะ อากาศดีอีหลีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ เนาะค่ะเนาะ คันบ่ซั้นก็เป็นไข้ค่ะ อันนี้ก็วันอันท้องฟ้าสดใสเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็บานอยู่เด้อค่ะ ข้างหลังเฮือนเอื้อยนี่ นี่ ดอกไม้สีชมพู ดอกไม้หน้าหนาวค่ะ เบอเพิ่นสิเหี่ยหมดเลยนี่ มีแต่อันดอกออกสีชมพู มีกลิ่นหอมเด้ค่ะ ดอกน้อยๆ นี่ก็ได้ นี่ ลางเทื่อก็อันตัดไปเสิร์แจกันค่ะ เอื้อยก็ได้ กลิ่นเพิ่นสิออกหอมๆ กลิ่นออก กลิ่นบ่เลยเนาะ คล้ายๆ ดอกช้อนเนาะค่ะเนาะ ดอกมะลิบ้านเฮานะคะ เพิ่นสิเป็นกลิ่นแบบนั้นล่ะ เบอสิบ่มีเลยค่ะ มีแต่ก้าน มีแต่กิ่งกับดอกไม้ ก็คือความสวยงามไปแบบหน้าหนาวหน่อยจ้ะเนาะ อะค่ะ เอื้อยก็ถ่ายให้เบิ่งเห็นมันอากาศดี เอื้อยก็เลยมาสวัสดีกันตอนเช้าๆ อยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อยเนาะจ้ะเด้อ กับวันท้องฟ้าสดใสค่ะ อ่ะ บัดนี้ก็น่ะไปต้มกาแฟแล้วจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ต้มกาแฟแล้วก็มากินกาแฟนำกันจักหน่อยก่อน ลางเทื่อก็ถ้าว่าเพิ่นยังเป็นอากาศที่ว่าสดใสอยู่ บัดนี้เอื้อยน่ะพามานั่งนำสวนค่ะ ใส่เสื้อหนาๆ แล้วก็มานั่งกินกาแฟ จิบกาแฟกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เฮอทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ทุกบ้านทุกครอบครัว ทั้งทำงานบ่ทำงาน อยู่บ้านหรือว่าออกข้างนอกก็เฮอมีความสุขเด้อจ้าเด้อ แล้วก็เดินทางปลอดภัยค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ